ที่กฤษดาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ไปแล้วสี่แควซิตี้ จีเลี้ยงจีเข้าไปอเล็กซานเดอร์แจ็ค ยังครองบอลอยู่แล้วให้มาที่เพิ่มยศฮะโอ้โหให้แรงไปครับเพิ่มเพิ่มยศลองโอ้โหนะฮะ ให้ยัดมาจังหวะนี้ภูริเดช จับบอลไว้ได้ ใช้ตัวบังภูริเดชให้มา แล้วไปเองครับโอ้โหจังหวะนี้สวยครับแล้วเปิดซ้ายติดผู้เล่นของลงสีแล้วแจ็คแจ็คยิงเลยครับจังหวะนี้ แต่ว่าจังหวะนี้ออกไปเยอะครับ ให้มา ทุ่มมาให้แจ็คโอ้โหโดนสองคนครับยัง สกอร์ลุงสำลิดบังครับ แหมแล้วต้องคืนโดนทางสลันดักไว้ได้ครับยังได้ทุ่มอยู่ครับทางสีแคว ตะวันธนาชัยทุ่มมา ให้กับสรันสรันออกไปทางกฤษดา กฤษดามองหาแล้วมองหาเพื่อนมีเพื่อนวิ่งเติมแล้วเปิดเข้าตรงกลางจังหวะนี้สรันมงงดจังหวะนี้ ติดอาเมีย เปิดโอ้โหเปิดสวยครับจังหวะนี้แล้วโค้งเข้าหาประตูแล้วยิงแล้วจังหวะนี้แล้วโอ้โหนำไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสี่แควซิตี้โดย อาเมีย อ๋อขออภัยครับโดยแฮมเซ่ซารีครับ มากฤษดากฤษดายัดมา อันนี้ทิวานนท์ให้กฤษดาทีล็อกเข้าขวาแล้วยิงจังหวะนี้ติดอาเมียไว้ครับ เปิดยาวเลยครับแล้วเปิดมาอุ้ยมงแล้วได้ประตูครับ ลงสีแม่ใจโดยสลันสีเดชครับตามตีเสมอได้ครับ เปิดยาวครับเปิดยาวให้กฤษดาดวลกับ ภูริเดชล็อกเข้าซ้ายแล้วยกมือแล้วครับขอเปิดจังหวะนี้แล้วเป็นประตูครับ หมายเลขสิบเก้าครับสงกรานต์การิซอครับ ลงไปครับ หมายเลขสิบ สี่แควซิตี้ครับได้ประตู ขึ้นนำ จากหมายเลขสิบเก้าสงกรานต์การีซอ ได้เปลี่ยน scoreboard ครับ สองประตูต่อหนึ่งครับไปแล้วเพิ่มยศโตเขียวแล้วสงกรานต์เติมแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วสงกรานต์การีซอหลุดหนึ่งหนึ่งโอ้ยจะล้มไม่ล้มแล้วเอียงยิงจังหวะนี้ไปแล้ว นำแล้วครับสามประตูต่อหนึ่งครับลูกที่สองครับโดยสงกรานต์การีซอครับแหมลงมาแล้วเปลี่ยนเกมเลยฮะ นี่ครับหลุดเดียวแล้ว มีเวลาเอียงตัวครับ นึกว่าฮาแลนด์นะฮะ เอียงตัวแบบฮาแลนด์เลยครับ สี่แควซิตี้ได้ประตูขึ้นนำลันล็อกเข้าขวาแล้วปั่นโค้งจังหวะนี้โอ้โห ตามมาแล้วครับสามประตูต่อสองครับจากลูกยิงไกลของสลันศรีเดชครับ สโมสรโรงสีแม่ใจครับ สลันปานจังหวะนี้โอ้โห เข้าไปแล้วครับ ฟรีคิก ตามตีเสมอครับ นาทีบาปนะฮะ จากสลันศรีเดชครับดูครับ หลอก แล้วยิงเข้าไปที่ เสาสองครับ ยิงเข้าไปที่เสาแรกนะครับ สโมสรโรง ได้ประตูตีเสมอจากสลันศรีเดชครับ โอ้โหนาทีบาปมีอยู่จริงนะ ตามตีเสมอได้ครับจากสลันอีกแล้วครับ คนเดียวเลยครับวันนี้